สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เวลานี้ไม่มีอะไรโด่งดังไปกว่าเรื่องของสวนยางจะสวนยางที่ไหนเอ่ยสวนยาง ในใกล้เถียงนาหรือว่าสวนยางริมถนนเดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะจะมีสวนยางอีกที่หนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะว่าเป็นสวนยางของใคร
สวัสดีครับผม ก็ วันนี้ <laughs> วันนี้พามาดู เดี๋ยวมีคน มีคนเห็นและงงนะครับว่าที่สวนหน้าฝนเนี่ย ใครมาทำอะไรนะครับ มาดู เอา นี่คือ ต้นยางนะครับ ต้นยาง ไม่ได้โดนพายุนะครับ แต่ว่า ตัด ตัดออกเพราะอะไร ตัดออกเพราะ จะปลูกหญ้านะครับ อันนี้จะจะปลูกหญ้านะครับ จะปลูกหญ้าแล้วก็จะทำที่ นะครับ จะทำที่ไว้เท้าคำเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ สวนยาง ก็จะปลูก ปลูกหญ้านะครับ ในสวนตรงนี้นะครับ ก็จะปลูกหญ้า ที่ตรงนี้น่าจะสองไร่นะครับ ของข้อไก่ก็โดนด้วย ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่าเอ่อ ต้นยางเนี่ยมัน ปลูก แล้วก็ เราไม่มีเวลาดูแลมันก็ ขึ้นบ้างตายบ้างมันห่างกันก็เลยตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจตัดทิ้งนะครับ
ค่ะคลิปนี้ของไอ้ไหลสามปีก่อนนะคะ ก็เป็นปีสองหนึ่ง โดยที่ไอ้ไหลทำคลิปว่าจะพาไปดู ใช้ หน้าปกว่าเกิดอะไรขึ้น สวนยางน้าฝน ที่ตรงนั้นน่ะไอ้ที่ที่มันปลูกเฉียงนามีสระน้ำแล้วก็บอกว่าเป็นที่มันมีคอกนั่นคอกนี่เนี่ยจริงๆไม่ใช่ที่ของมันคนเดียวค่ะ เป็นที่ที่ครึ่งหนึ่งจะต้องเป็นของน้องฝน จำได้ไหมคะที่ฉันเคยพูดว่าไอ้ไหลเข้าไปปลูกไปสร้างไปโอมไปเอาสวนนั่นสวนนี่แทนที่จะปลูกในที่ของตัวเองมันเอาไปปลูกในที่ของจุดของ น้องฝน แล้วส่วนหนึ่งน้องฝนไม่ได้เป็นเกษตรกร มีเงินเดือนมีอาชีพน้องฝนจะมีสิทธิ์ ได้ไปทำประโยชน์ทำกินในที่นั้นไหมดิฉันเคยพูดว่าระวังไอ้ไหลจะฮุบที่น้อง เพราะว่าเวลาจะสร้างจะทำอะไรที่ของมันมันเก็บไว้อย่างนั้น แต่ไปทำในที่น้องจะไปปลูกยงปลูกหญ้า ถ้าคุณเห็นภาพเห็นไหมคะต้นยางขนาดใหญ่แล้วนะคะ น้องฝนลงทุนจะปลูกต้นยางแล้วปรากฏว่าไอ้ไหลอยู่ตรงนั้นก็ไม่ดูไม่แลไม่นั่นไม่นี่แล้วถึงมาวันหนึ่งก็โค่นทิ้ง แล้วบอกจะปลูกหญ้าเลี้ยงวัว อันนี้ไม่ใช่แผนฮุบที่น้องเลยเนาะเนาะ ไม่ใช่แผนฮุบที่น้องเลยเนาะ นอกจากจะเห็นแผนอยากจะฮุบที่น้องแล้วเนี่ยนะคะยังเห็นความจับจดของมันทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จสักอย่างหนึ่งสามปีก่อนถ้ายางอันนั้นยังปล่อยไว้อย่างน้อยมันกรีดได้แล้วค่ะ อันนี้อ้างว่าไม่มีเวลาดูแลตายบ้างหลอมหลอมหลอมแหลมบ้าง จะหลอมแหลมจะตายก็ปลูกเสริมขึ้นมาไอ้ที่ปลูกได้แล้วกรีดได้แล้วอย่างน้อยก็เป็นเงินเป็นทองแต่อะไรไม่เอาค่ะโค่นต้นยางเพื่อที่จะปลูกหญ้า เลี้ยงวัวแล้วมันได้เลี้ยงวัวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรไหมคะ ผ่านมาสามปีเนี่ย มีรายได้อะไรจากการเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรไหม นอกจากเมื่อไหร่วัวตายก็แล่เนื้อขาย ขายเนื้อวัวแล้วก็มีจิ้นวัวได้กินกันเท่านั้นเอง นี่แหละค่ะหนึ่งบอกถึงความ คดในข้องอในกระดูกไม่ซื่อสัตย์กับญาติพี่น้อง คิดได้ยังไงต้นยางโตขนาดนั้นโค่นสวนยางน้องเพื่อที่จะปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ของตัวเอง จะทำนู่นจะทำนี่จะทำอะไรมาทำในที่ของน้องหมด เพื่ออะไร และมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งล่าสุดเนี่ยที่บอกว่าจะพาไปจับวัด จี พี เอส สวนยางเขาพูดขึ้นมาเลยว่าอันนี้เป็นสวนเป็นนาของเขาเป็นนาของน้าแต่อันนี้เป็นนาของพ่อแม่มีของน้องฝนอยู่หน่อยนึงแต่นาของพ่อแม่ใครดูแลพ่อแม่ก็จะได้รับอันนั้นไปตัวนี้ตัวเองออกตัวตัวเองเป็นคนดูแลพ่อแม่บ้านก็จะเอาที่นาก็จะเอาฮุบหมดใช่ไหม น้องคนเล็กถึงรู้ตัวไป ตั้งเนื้อตั้งตัวที่อื่นดีกว่าไปทำร้านไปทำอะไรที่อื่นดีกว่าเพราะว่าที่นี่คงจะโดนพี่ชายคนเดียวฮุบไปหมดหรือเปล่า ถึงไม่มีความหวังกับการที่จะกลับมาเป็นเกษตรกรที่นี่แล้ว ดูภาพกันให้ชัดๆนะคะว่าต้นยางมันใหญ่ขนาดไหน สามปีก่อนถ้าวันนี้มันยังยืนอยู่น่าจะกรีดได้บ้างแล้วนะคะ โค่นเพื่ออะไร แล้วโค่นยางไปเนี่ยไปลงทะเบียนไว้หรือเปล่า แล้วโค่นเนี่ยไปขอรับเงินชดเชยในชื่อตัวเองหรือเปล่าต้องคิดด้วยนะคะ ถัดมาเป็นปกคลิปค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะใช้ชื่อชัดเจนว่าสวนยางน้าฝน แต่ตอนนี้ตัวเองปลูกยางต้นเล็กๆอยู่ในแถวๆนั้นพื้นที่ประมาณกันสองไร่เหมือนกันเป็นที่ของฝนหรือเปล่า ไอ้ต้นยางที่พายายไปซื้อไปจ่ายเงินเป็นของฝนหรือเปล่า แล้วจะเหมือนเดิมไหมพอใกล้จะโตจะกรีดยางได้แล้วก็ไปโค่นของน้องทิ้งปลูกหญ้าอีกหรือเปล่า ตอนนี้อันพูดให้คนสับสนว่าสวนยางของมันที่เขาจะมาตรวจเป็นสวนยางที่ไหนกันแน่เป็นที่ของใครอะไรยังไง มันจะมีความคล้ายคลึงกันแต่สวนยางที่ อยู่ที่จะเข้าไปทำประโยชน์ใช้ทำกินเพราะว่าเป็นลูกของตาชาญเนี่ย มันไม่ติดถนนนะคะสวนที่เขาจะมาตรวจเนี่ยมันติดถนนค่ะ ตาชาญไม่เคย มีชื่อ ว่าขอใช้สิทธิ์มีทำกิน ในที่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่ติดตาชาญไม่มีที่ติดถนนเลย เพิ่งจะมาปีที่แล้วที่ เริ่มพูดกันว่าจะทำอะไรกับที่นี้ดีแล้วปีนี้ก็มีภาพไปตัดหญ้าไปปลูกยางไปดูความเสียหายเวลาน้ำท่วมเป็นที่ติดถนน ถ้าไอ้ไหลคิดว่าจะเอาสวนยางของน้องฝนมาตบตา ว่านี่ไงเป็นสวนยางนี้มันคนละพิกัดกันค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเข้าลงตรวจพื้นที่ก็จะรู้ว่าตบตาเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าสวนยางของน้องฝน ที่ปลูกอยู่ที่พาไปดู มันไม่ติดถนนแต่สวนยางที่มึงไปชี้แล้วก็ทำคลิปบอกว่าพามาดูสวนยางนะแต่ อันนั้นติดถนนชัดเจนค่ะ